อันนี้ข้อตาก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ สังเกตเห็นเขาจะมีเขียวๆอยู่นะครับ ยังไม่เน่า อย่างนี้คือสามารถนำไปขยายพันธุ์ได้ไปปลูกได้นะครับ ท่อนเขาแตกไม่เป็นไรครับ ดูที่
ไร่เติมสุข
สวัสดีครับ วันนี้ไร่เติมสุขจะพามาตัดพันธุ์อ้อยนะครับ เพื่อส่งให้ลูกค้านะครับ วันนี้ลูกค้าเขาสั่ง อ้อย สิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตัดพันธุ์เพื่อไป คัดเลือก ข้อตาที่สมบูรณ์ครับส่งให้ลูกค้าต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากต้นนี้ก่อนครับ ต้นนี้ก็น่าจะอายุประมาณ หกถึงแปด เดือนนะครับต้นนี้ เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปกันครับ ต้นนี้ต้นนี้ก็ยังใช้ได้นะครับ เดี๋ยว ก่อนนี้เราจะตัดทั้งหมดเลยครับ หลังจากเราตัด ต้นพันธุ์อ้อยมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการ ตัด ให้เป็นท่อนละหนึ่งข้อตาครับ เดี๋ยวมาคัดเลือกข้อตากันเลยครับ อันนี้ข้อตาก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับสังเกตเห็นเขาจะมีเขียวๆอยู่นะครับยังไม่เน่าอย่างนี้คือสามารถนำไปขยายพันธุ์ได้ไปปลูกได้นะครับ ท่อนเขาแตกไม่เป็นไรครับดูที่ข้อตานะครับ ดูที่ตาเขาว่าเป็นอย่างไรยังเขียวอยู่ไหมนะครับ นะครับแล้วเราก็เริ่มตัดกันเลยครับ อุปกรณ์ของเราก็จะเป็นมีดนะครับ มีดขนาดใหญ่นะครับ ครับหลังจากที่เรา ตัดท่อนพันธุ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ นำ ท่อนพันธุ์มาจัดเรียงในกล่องเพื่อส่งให้ลูกค้านะครับ อย่างนี้เราก็ตีเป็นหนึ่งข้อตานะครับ แต่จริงๆแล้วมันได้สองสามข้อตาเราก็แถมให้ลูกค้าไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับหนึ่งร้อยข้อตา แล้วก็ ในส่วนนี้ครับเป็นส่วนยอดนะครับ เป็นส่วนที่มีข้อตาเยอะมากนะครับเราก็จะแถมให้ลูกค้าไปนะครับ ครับ เห็นนั้นเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะแพ็คส่งให้ลูกค้ากันครับ ฝากกด ถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราไร่เติมสุขด้วยนะครับขอบคุณครับ